ทำบาปด้วยความจำเป็น สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สมาชิกอาจารย์เช้า Channel ทุกท่านนะครับ เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกวันนี้มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้ตั้งหัวข้อเรื่องเอาไว้ว่า ทำบาปด้วยความจำเป็น มันมีความจำเป็นที่จะต้องทำบาปด้วยหรือนะครับ ซึ่ง คำถามนี้ก็อยากจะได้คำตอบว่ามันมีความจำเป็นหรือทำบาปด้วยความจำเป็นเนี่ยมันบาปไหมบาปมากแค่ไหนอย่างไรนะครับ เรื่องนี้มีเล่าเอาไว้ในพระไตรปิฎก เล่มที่7ครับในธนัญชานิสูตรมัชฌิมปัณณาสมัชฌิมนิกาย อยู่ในพระสุตตันตปิฎกนะครับ ซึ่ง ผู้ที่เล่าเรื่องนี้ ก็ยกเอาไว้ในพระไตรปิฎกว่า คำถามนี้พระสารีบุตรเป็นผู้ตอบ ก็ไปดูครับว่าเมื่อมีคำถามนี้เกิดขึ้น แล้วพระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาที่ทรงปัญญาเป็นเลิศกว่าใครๆในสาม แดนโลกธาตุ เป็นรองพระพุทธเจ้าเท่านั้น ดูว่าท่านผู้มีปัญญาเป็นเลิศนั้น กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ ดูก่อนธนัญชานิท่านจะเข้าใจข้อความนั้นเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งบิดามารดานายนิริยบาลจะพึงฉุดคล้าเขาผู้นั้นไปยังนรกเพราะเหตุแห่งการประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเขาจะพึงได้ตามความปรารถนาหรือว่าเราเป็นผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดาขอนายนิริยบาลอย่าเพิ่งฉุดคล้าเราไปสู่นรกเลยหรือมารดาบิดาของผู้นั้นจะพึงได้ตามความปรารถนาหรือว่าผู้นี้เป็นผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งเราทั้งหลายขอนายนิริยบาลอย่าเพิ่งฉุดคร่าเขาไปลงนรกเลยดูก่อนธนัญชานิท่านจะเข้าใจข้อความนั้นเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งบุตรและภรรยาเพราะเหตุแห่งทาสกรรมกร และคนรับใช้เพราะเหตุแห่งมิตรและอมาตย์เพราะเหตุแห่งญาติสายโลหิตเพราะเหตุแห่งแขกเพราะเหตุแห่งบุพเพเปตชนเพราะเหตุแห่งเทวดาเพราะเหตุแห่งพระราชาเพราะเหตุแห่งการเลี้ยงกายเพราะเหตุแห่งการทนุบำรุงกาย นายนิริยบาลจะพึงฉุดคร่าเขาผู้นั้นไปยังนรกเขาจะพึงได้ตามความปรารถนาหรือไม่ว่าเราประพฤติไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งการเลี้ยงกายขอนายนิริยบาลอย่าพึ่งฉุดคร่าเราไปลงนรกเลยหรือว่าชนเหล่าอื่นของเขาจะพึงได้ตามความประสงค์หรือจะพึงอ้อนบอนนายนิริยบาลได้หรือไม่ด้วยเหตุผลที่ว่าผู้นี้ประพฤติไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งการเลี้ยงกายขอนายนิริยบาลอย่าพึงฉุดคร่าเขาไปลงนรกเลยนายนิริยบาลจะฟังไหมดูก่อนธนัญชานิท่านจะเข้าใจข้อความนั้นเป็นไฉน บุคคลผู้ประพฤติไม่ชอบธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดากับบุคคลผู้ประพฤติชอบธรรมประพฤติถูกธรรมเพราะเหตุแห่งมารดาบิดาไหนล่ะจะประเสริฐกว่ากันธนัญชานิการงานอย่างอื่นที่มีเหตุประกอบด้วยธรรม เป็นเครื่องให้บุคคลอาจเลี้ยงมารดาบิดาได้ไม่ต้องทำกรรมอันลามกต่ำช้าและให้ปฏิบัติตนอันเป็นบุญเป็นกุศลก็มีอยู่ ครับนี่เป็นคำของพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าผู้ทรงด้วยปัญญาอันเลิศนะครับ ซึ่งถูกนายธนัญชานิเนี่ย ถามหรือว่าอ้างว่าที่ตนทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องผิดศีลผิดธรรมเนี่ยก็เพราะว่ามารดาบิดาต้องหาเลี้ยงชีพต้องหาเลี้ยงครอบครัวอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งพระสารีบุตรก็ได้ตอบแบบถามกลับว่าถึงเวลาที่นายนิรยาบาลหรือว่า ยมบาลจะนำไปลงนรกเนี่ยเราจะอ้างอย่างนี้เนี่ยเขาจะยอมไหมนะครับ แล้วก็สรุปในตอนท้ายที่สุดว่าถ้าหากว่าเราต้องการจะเลี้ยงมารดาบิดาหรือว่าทำเพื่ออะไรเนี่ยมันก็มีช่องทางที่มันถูกศีลถูกธรรมหรือว่าไม่ผิดทำนองกองธรรมไม่เป็นทางชั่วร้ายนั้นให้เลือกทำเยอะแยะไม่ใช่ว่าจะต้องทำเรื่องผิดศีลผิดธรรมเท่านั้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะอ้างได้ตามกฎหมายอ้างได้ในทางโลกนะครับ แต่จะอ้างไม่ได้ในทางธรรมหรือว่าในทางที่ผลของกรรมจะให้ผลนะฮะซึ่งก็จะอ้างไม่ได้เมื่ออ้างไม่ได้เราก็อย่าทำชั่วเสียเลยนั่นแหละดีที่สุดนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อแผ่บุญแผ่กุศลเพื่อความรู้ไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ อาจารย์เช้า Channel จะได้นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังเสมอเสมอสวัสดีครับ